สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูคำศัพท์น่ารู้ภาษารัสเซียกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำคู่ที่ตรงข้ามกันค่ะ เรามาดูคู่ที่ 1 там там ที่นั่น здесь здесь ที่นี่ ต่อมา на на บน под под ใต้ белый белый ขาว черный черный ดำ большой большой ใหญ่ маленький маленький เล็ก тонкий тонкий ผอม толстый толстый อ้วน высокий высокий สูง низкий низкий เตี้ย богатый богатый รวย бедный бедный จน хороший хороший ดี плохой плохой เลว рядом рядом ใกล้ далеко далеко ไกล дешевый дешевый ถูก дорогой дорогой แพง ค่ะคลิปนี้จุ๋มก็มี 10 คู่คำศัพท์ที่ตรงข้ามกันมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ